สื่อเพื่อการศึกษา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศลาวตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทางตอนเหนือของคาบสมุทรอินโดจีน พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่บนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ทางด้านทิศเหนือจรดรัฐฉานของพม่า และก็มณฑลยูนานของประเทศจีน ในส่วนทางทิศตะวันออกจรดกับประเทศเวียดนาม ทิศใต้จรดประเทศกัมพูชา และทิศตะวันตกจรดประเทศไทย ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปของประเทศลาวก็จะประกอบไปด้วยภูเขาและก็หุบเขา มีพื้นที่ที่เป็นที่ราบสูงที่ราบต่ำสลับกันไป พื้นที่บริเวณลุ่มน้ำโขงจะเหมาะแก่การเพาะปลูก แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายสำคัญของลาว ที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว และเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนชาวลาว ธงชาติลาวชื่อธงดวงเดือน ลักษณะธงเป็นธงสามแถบสี มีสีแดง น้ำเงิน และสีแดง แถบกลางกว้างเป็น2เท่าของแถบบนและล่าง ภายในมีวงกลมสีขาว ตราประจำแผ่นดินเป็นรูปวงกลม ด้านล่างมีรูปครึ่งกงจักรเป็นฟันเฟืองและโบอักษร สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สองข้างล้อมด้วยรวงข้าวสุกเป็นรูปวงพระจันทร์ โบสีแดงเขียนอักษรสันติภาพเอกราชประชาธิปไตย และตรงกลางมีพระบรมธาตุตั้งอยู่ ด้านการเมืองการปกครอง ประเทศลาวปกครองในรูปแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ทางการใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยประชาชน โดยมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นผู้นำในการปกครองประเทศ สกุลเงินตรา ประเทศลาวมีสกุลเงินตราเป็นเงินกีบสำหรับประชากรของประเทศลาวก็จะประกอบด้วยหลากหลายเชื้อชาติครับ มีชาวลาวโดยทั่วไปร้อยละ 47 นอกนั้นก็จะเป็นชาววูเทิง ชาวอาข่า เชื้อชาติไต แล้วก็ชนเผ่านะครับ อาทิเช่น มง เย้า นะครับ แล้วก็มีชาวจีนชาวเวียดนามอาศัยอยู่ในประเทศลาว สำหรับการแต่งกายของชาวลาว ผู้หญิงนิยมเกล้าผมนุ่งซิ่น มีสไบเฉียงพาดไหล่ ส่วนผู้ชายแต่งกายคล้ายคนไทยในภาคอีสาน อาหารหลักของชาวลาวก็จะประกอบด้วยข้าวเหนียว ลาบ และมีอาหารประจำชาติคือซุปไก่ มีภาษาลาวเป็นภาษาทางราชการ ดอกไม้ประจำชาติลาว ดอกจำปา ประเทศลาว ประชาชนลาว ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา นอกนั้นก็จะมีศาสนาคริสต์และนับถือผี ในส่วนขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของลาว ก็ใกล้เคียงกับประเทศไทย โดยได้รับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับ การดำเนินชีวิตนะก็จะดำเนินชีวิตตามที่เรียกว่าฮีต 12 ครอง 14 แล้วก็มีงานบุญประเพณีต่างๆ ทั้งหลายทั้ง 12 เดือน การดำเนินชีวิตทั่วไปของชาวลาวก็ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา ตลาดยามเช้าที่หลวงพระบางและอีกหลายๆ ที่ของประเทศลาวก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ ประเทศลาวก็เป็นอีกประเทศหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนที่น่าอยู่และก็น่าเที่ยว ขอบคุณครับ